เพิ่นมาแตวินเฮาว่ากูเทใช่เฮ้ยบ่ฮักบ่วะผัวเฮาว่าบ่ฮักบ่ฮักหัว
โดยโดย <laughs>
โต แล้วมาคืนมากาโน่นแน่โน่นแน่ลุมพลน่ะบ่บ่จักแนวปบผู้ปบแม่บ่แค้นแต่ละมือก็จันเทียงหัก
โอ้ อืม <laughs> แมนแมนเพราะว่าเสาเถียงนี่ก็เช่แล้วเนาะ
เออ เออ
ถ้าว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยเนาะ หรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ กามาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็มาหาทั้งบ้านอ่ามาหาน้องแดงน้อยเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นทางผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยอ่า แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าน้องแดงเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีกับทางน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องแดงเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าบุญทางน้องๆเพิ่นกำลังเตะบานอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ไม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีทางใดเด้ซื้อมาให้ทางน้องเพิ่นนี่ อ่าสบายดี
สบายดี
โดยกำลังเฮ็ดหยังอะนะ
ตักน้ำ
ตักน้ำอืม
ตักน้ำใช่
ไว้น้ำไส้
เออ
โรย ไว้อาบหยังอยู่นี่บ่
บ่
ไว้ล้างถ้วย โอ้บัดถ้าแบบเวลาอาบนี่คือมาหยุ่มเอาเองเนาะ
ว่าอาจจะพูด
อืมแบบหยุ่มแล้วก็ไปอาบอยู่พุ่น
โดยโดย
อืม ไปเนาะ
เวลามาห้องกับบ้านจะพูด
เมื่อยบ่เดียวนี่
บ่
คือกระสืบกระเซ้าจัน
บ่ได้เมื่อย
อืม
ธรรมดา
ธรรมดาไข่ดอกน้ำนี่ออกแห้งเนาะ
เออ อืม
อืมขุนยังบ่ได้เต็มเนาะนี่
อืม
มันยังสิหยุ่มใส่ให้เต็มนี่บ่
โดย
อืม
อยู่มันเต็มแล้ว เดี๋ยวหนุ่มเต็มแล้วจะอนามัยเก็บหงคู่เก็บ เก็บในครัวเด้อื่นเข้าบ้างออกเปิด
อืม มังเฮือนครัว
อืม
โดยโดยก็คืออันไม่เส้นไม่อันนี้ไผไผซื้อมาให้นี่
อ่านเลยอ่านแล้วไปที่นี่เด้
โอ้โดยโดย ป้าคักแท้เนาะ สิเฮ็ดจักห้องนี่
เด้นี่
อืม
ข้างก็ฮือเปิดเลยข้าง
โอ้ ก็สิได้มั่งอันนี้แล้วออกแล้วนี่เนาะ
เออมาเบิด
ป้าพุ่น โดยสบายดีน้องละ
มาลี่
โดยป้าพุ่นน่ะบ่นุ่งเสือเนาะใส่เสือในเด้อน้องละเด้อฮอนแดด อืม หรือว่าสิมั่งออกเบิดบ่หรือว่าจังไร
เสีย มั่งเบิดเลย
อืม
ก็หากับหากับมั่งแล้วหาตอกแล้วเบิดนี่เพิ่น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 เอามั่งเบิดเลยนี่
อืม
ก็มั่งแล้วมือ
สินอนใช้ใช่บัดนี้
นอนเนี่ยแดงก็นอนห้องหนึ่ง
โอ
เพิ่น้ให้แดงไงเพิ่นให้นอนพี่หัวมันเดี๋ยวเพิ่นนอนข้างเพิ่นเพิ่นว่ามันฮ้อนเพราะว่าให้แล้วให้กระตุ้นให้น้องแดง
โอ้เฮ็ดแบบเป็นห้องเอา
เออไปเป็นห้องเอา
อืม ก็คือสิม้างออกเบิดบ่ม้างออกเบิดได้สิปลุกใหม่บ่เดี๋ยวนี้
บ่บางจะปลุกตัวนี้แล้วนี่ตัวเกยเด้นี่ตัวนี้มียานี่เออ
โอ้ตัวเกยนี่ ตัวเกยทั้งนี้แล้วก็เฮือนเฮือนครัวทั้งนี้เนาะ
เออ เออ
แล้วก็สิได้ เฮ็ดใหม่ผู้อื่นบ่
มื้ออื่นเพิ่นจ้างเพิ่นจ้างหมูช่างอะเด้เอ้ย
ผู้อื่น อืม ป้ามานั่งพี่มานั่งพี่ฮ้อนแดดโอ้ยเนาะ พากันยืนเบ้าตากแดดอยู่เนาะ อืม เอาไว้ก่อนน้ำนะนั่งจะเมื่อยพักผ่อนก่อน
เพิ่น
เฮ้นะมุดยังดินแน่นะ เนาะ
เพิ่น
นั่งคุยกันก่อน
เพิ่นเพิ่นน่ะมั่งเฮ็ดไม้ผัวเห็นครัวผัวว่าให้มั่งเอาเปิดเลยเก็บบ้างเก็บอนามัยผัว
โอ้ นี่บ่อันช่างเสามานี่บ่
เออ
หาเสา
เออ
อืม อ่ะกินรถนั่งละกินรถ
กินโลด
<laughs> เอาคือบอนมั่งเฮ็ดใหม่เบิดเลยจ้ะ
บ่หัวบ่มากหัวมัน
อืม
พาวบ่เขาเนี่ยพายพายใกล้เฮ็ดนาแล้วเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
น่ะเพิ่นพาวเฮ็ดนาแล้วโดยโดย
โดยโดย ก็คือเสาเทียงนี่ก็อยากเซอยู่เลยเนาะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้นี่ถ้ายังบ่ฮอดยามหน้านี่อยากในใจอยากมั่งเฮ็ดใหม่แน่เนาะ
อืมเพิ่นว่าพายพายก็จะเฮ็ดนาแล้ว
อื
ฮะจะพาวนะ
ม
เพิ่นเพิ่นว่าพาวเฮ็ดผัว
โดย โดย บ่ถ้าว่าเฮาบ่ขึ้นดังกะสีก่อนเนาะบ่ขึ้นก่อนหรือว่าม้างรื้อเฮ็ดใหม่เลยเพราะว่า
อือ
ถ้าเฮาสั่งเสามาพอครบเนาะเพราะว่าเฮือนหลังเก่า
อืม
เพราะว่า เสาเทียงก็อยากเซแล้วเนาะ
อืม เฮือนเลยมื้อข่อยมาจู้พุ่นนั่นสาวเอ้ย
อื
ข่อยน่ะทวิตนั่น
ม
ข่อยมาทวิตเฮาว่ากูเทใช่เฮ้ยบ่ฮักบ่วะผัวเฮาว่าบ่ฮักบ่ฮักผัว
โดยโดย
<laughs> โต
<laughs>
แล้วมาคืนมากาโน่นแน่แน่ลุมพลน่ะบ่บ่จักแนวปบผู้ปบเพิ่นแม่บ่แค้นแต่ละมือก็จันเที่ยงหัก
โอ้ อืม <laughs> แม่นแม่นเพราะว่าเสาเถียงนี่ก็เซแล้วเนาะ
เออ เออ
ถ้าว่าอ่าสั่งเสาไว้ครบนี่ถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเนาะ
อืม
ถ้าว่าเฮาก็ ช่างเสาไว้เนาะช่างเสาไว้แล้วก็เฮาก็สิได้แบบ
อืม
ในใจนี่ก็คืออยากเฮ็ดใหม่นะเนาะเฮ็ดใหม่แล้วก็
เออ
สิได้ สิบ่ได้เชแบบนี้เนาะ
อืม โดยโดย
แต่ก็เฮ็ดจังไดซะเนาะได้ขึ้นดังกะสีแล้วหรือว่าพาก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็
อืม
จำเป็นอยู่แล้วเนาะเซซำใดก็เนาะ
อืมจะเป็นก็อยู่ก็เชก็จูก็จูไปแหละ
โดยถ้าว่าลมแห้งๆแบบ ลมมืดผ้ามืดผลลมมากอะ ไปอยู่เบิ่งอ่า
คืนแม่บ่แค้นผู้
เฮือนกับเจ้า
เออ
อืม
แม้แต่มือที่วิทย์เนาะมือคอยจูนะก็คือว่านอนเนียนนอนเนียนคือจะหักเฮ้ยจะหักบ่เฮ้ยว่าคนปบใจบ่ผัวแบบเป็นป้าบ่ปบแล้ว บ่ปบแล้วจานจานนี่
เพราะว่าบ่เคยแบบบ่เคยเห็นแบบนี้เนาะ
เออ
อืม
เฮ้ยแบบนี้แหละ
ปันว่าแบบ
โดยโดย
โอนชาได้นะเนาะอืม <laughs> แต่กับเพิ่นก็บ่ได้ฮักนี่เนาะ
เออถ้าผู้อ่อนชาน่ะนะ อืม
แต่ก็ความย้านเฮานี่แหละเนาะ
เฮ้ยหาบ่เจ้าอยู่เด้อเฮ้ยเด้อเถียงว่าข่อยบ่อยู่ได้ว่าข่อยสิปบก่อนว่ะสิปบไปใช้ว่าเชียงอยู่ต่ำหนึ่งว่ะข่อย
อืม อืม
ข่อยบ่อยากตายได้ข่อยปบก่อนได้ว่ะ
<laughs>
จะปบไปใช้ว่าอยู่กันนี่แหละตาก็ตายเหมือนกันผัว
แต่ทางอ่าพ่อน้องแดงเพิ่นบ่ได้ปบนำบ่
บ่ผมอยู่เทียกับลูกเพิ่น
อื ม บัดทางเจ้านั่นไปกับลูกอยู่พุ่นบ่
เออ
อืมลูกก็ย้านบ่
จ้านกันแล้วเราบ่เคยอยู่ได้น่ะน่ะชาวเอ้ย
แม่นหากะมาอยู่ได้จักปีละอยู่นี่
เอาจ้าน เขาก็จะอยู่สามปีเติบไปนะ
อืม
มาอยู่มือมือของเอากับน้ำใหม่ใหม่เด้
โดย
นะชาวเอ้ย
ไล่ได้ไล่จักปี มาอยู่นำนี่มาอยู่ทางอ่า นำพ่อน้องแดงเพิ่น
โอ้ยเขาอยู่แบบแบบปีก่อนปีเติบเลยนะ
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีเติบแล้วคนมาอยู่นั่น
อืม หากบ่ได้เฮ็ดใหม่ชื่อ
บ่ได้เฮ็ดใหม่เมื่อกี้ว่าจะเฮ็ดใหม่เพราะว่าหาเงินช่วยกันมันก็ทุกข์ยากอะไรเอ้ยเอ้ยเขาก็ในชาวเอ้ยฮะเพิ่นเสียแล้ว
อืม โดย
เพิ่นก็แต่บ่มีเวียกมาผมก็ลงวัดเมียก็ไปหาเงินหาคำบัดเฮ็ดชีแล้วก็ซีใหม่เอาเนาะเฮ้ยบัดชีแล้วก็ซีใหม่เนาะเฮ้ยเนาะตีว่าชีแล้วก็ซีใหม่ว่าเพิ่นเพิ่นตกกูหัวผมมีเงินผัว
อืม
ชีแล้วมันทุกข์ยากนั่นมีแต่กินโดยเอ้ยเอ้ยแต่เช้าเอ้ยเบิ่งเอาเฮาอ่ะ
โดย โดย โดยก็
เงินมากับเบิดเด้ซื้อื
อ ม
แล้วก็ซื้อน้ำมันแน่
โดยจักดิด
มาไว้ จักกับเพิ่น
ซื้อมาไถให้ไถนานี่
จักเพิ่นเอาเงินในเพิ่นไปซื้อแสนหนึ่ง
อืมแสนหนึ่งพอบ่นี่แสนหนึ่ง
เออ พอก็ไปซื้อใหม่
โอ้บ่พอก็ไปซื้อใหม่
นะ อืม
อืม
กับแม่ก็หาเงินให้ครอบครัวเฮานี่แล้วเขาเก็บค่าไฟนั่นก็บ่มีเงินให้พ่อจก
โล
หาเงินได้ก็บ่ทันน่ะชาวเอ้ยเบิ่งเอาเขาเก็บน่ะ
แมน โดย
คนตายคนตายเก็บนั่นดอกนั่นดอกนี่
อืม
หาเงินได้ก็บ่ทัน
แมนเพราะว่าเฮาอยู่นำมา เพิ่นเนาะอยู่นำเพิ่นหรือว่าอยู่แบบเวลากัน ก็เจ้าเก็บเฮาก็ต้องออกนำเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาแบบบ้านเดียวกันแบบ
อืม บ้านบ้านในเมืองเขาตายเขาเขาตายปักเสตะเก็บ เสือละเช้าพันหาเงินก็เลยก็บ่ทันนะชาวเอ้ยบ่ชื่อสำคือเบิ่งมาแล้ว
โดย อืม โดย โดย
แต่ สามีหาเงินหาฉันน่ะกับให้เพิ่นออกว่าข่อยหาเงินเด้อว่ามาแล้วก็ให้เพิ่นเก็บไว้เพิ่นเก็บเสียนั่นเสียนี่เออมาก็บอกเมียเฮ้ยข่อยเก็บเสียไปเด้อว่าเขาคนตายเก็บไปเด้อ
โดย อืม โดยก็คือเจ้าหาเงินมานี่เจ้าเก็บเองบ่หรือว่าให้ทางพ่อน้องแดงเพิ่นเป็นคนเก็บ
แล้วก็ ก็ให้เพิ่นพร้อมให้เพิ่นซื้อน้ำมัน
โอ้โดยโดย
เรื่อยเพิ่นก็เก็บซื้อพริกพริกนัวนะชาวเอ้ย
โดย
โดย มาแล้วก็เก็บนั่นเก็บนี่ก็บลาดไหนพากับไปกับลูกเนาะ
อืม โดยแต่ข้าวนี่นั่นกุ้มกินบ่นี่ข้าวนี่ปีนี่
ข้าวนี่หกปีหกปีเนี่ยบอกกุ้มไม่ได้ซื้อกิน
โอ
หาเงินซื้อกิ้น
โดยโดย ก็คือ ทั้งพ่อน้องแดงเพิ่นว่านี่ช่วงสิเฮ็ดนาบ่ซื้อข้าวกิน
เออช่วงจะเฮ็ดนานี่ช่วงจะเฮ็ดนาใกล้เริ่มจะเฮ็ดนานี่พากันซื้อกินข้าวกิน
อื ม โดย เพราะว่าข้าวแต่ละปีเฮาก็บ่ได้กุ้มเนาะ
มี ปีนะฮะน่ะบ่ได้กุ้มปีกายนี่ปีกายนี่ก็บ่ได้กุ้ม
อืม
พาก็หาแล้วก็พาหาเงินซื้อข้าวกินแต่ละปี
โดย
นะชาวเอ้ย
ชื่อจักสอบจังพอจังกุ้มนะ
โอ้ยชอบหนึ่งเป็นเดือน
อืมแบบชื่อข้าวสารนั่นบ่เป็นเดือน
เออ
อืมแบบชื่อเอาเป็นข้าวสารบ่ได้ชื่อแบบข้าวเปลือกมาสีเอา
บ่
อืม
ข้าวสาร
โดย
มาแล้วเฮามามาเฮามามื้อนี้ช่วยก็บ่ได้เปลือง
อืม ก็ เพราะว่าก็ กินจักคน
กิน กินสามคนแล้วผัวแล้วลูกเฮาไปอยู่พุ่นใครแม่ก็กินมามื้อช่วยกับกรอบหนึง
อืม โดย
ก็บ่ได้ บ่ได้เปลือง
โดยบัดเพิ่นมาพี่ก็กินพี่บัดเพิ่นเมื่อพุ่นก็กินพุ่นเนาะ
เออ อืม
โดยแต่
โดยโดย
ทั้งแม่เจ้านั่นกุ้มกินบ่ทั้งผู้
ให้แม่เลยบ่ได้กุ้มแล้วก็เฒ่าเติบแล้วนะสาวเอ้ยก็
โอ้
แล้วแล้วก็เฒ่าเติบแล้วแล้วก็เลี้ยงหลานอีพ่อก็เฒ่าเติบแล้วแล้วก็
โดยโดย อืมไผอยู่นำเพิ่นน่ะ
ก็ บ่เอ็ด
อืมโดยโดย
ปีกายนี่ก็แล้วก็เจ็บเด้กระดูก
อืม
อีพ่อแต่เจ็บก็หาเงินได้ก็ว่าฉัน ปูฮอดช่วงสามล้านปูอีพ่อนะ
โดย อืมปัวหันบ่
เออปวดแขนเราเด้ปีกายนี่ก็
โดยเป็นหยังอะนะ
พะ เอาเจ็บกระดูก
อ
แบืบ
ม
กระดูกแบบลุงชิงอะเด้ติดตามลุงชิง
โดยโดย
ไปหาเงินแล้วหาเงินได้ก็ว่าฉัน
อืมเนาะ
แล้วเพิ่น เลยไม่ไล่แม่ออกมาว่า เฮาออกมาตั้งแม่ว่ามาขอเงินมาปัวพ่อมึงว่าคุณเป็นกระดูกว่าหาเงินก็ได้ก็ว่าฉันให้เงินเพิ่นล้านหนึ่ง
เจ้าเอาให้ทั้งแม่เจ้าบ่ล้านหนึ่ง
เออ
โดย
แล้วก็มาเพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็โทรหา
แบบให้ชื่อบ่หรือว่าให้ทั้งแม่ยืมบ่
แม่ก็จืมแล้วหาก็ใช้เบิ่งแล้วนี่นะชื่อเขา
โอ้ แม่มายืม
เออ
อื ม
มาแล้วก็ซื้อข้าว
เพิ่นมีกับเพิ่นใช้เพิ่นแทนนะเนาะ
เออมีเพิ่นก็แสนเนี่ยชาวเอ้ย
โดย โดยเพราะว่าเจ้าก็บ่มีเนาะ
โดยโดย เฮาก็บ่มีคือกันเนี่ยชาวเอ้ย
โดยโดย
ก็จำจำจะหาเงินนั่นจิกะเฮาก็ชุกยากกันนั่นแหล้วแล้วมีแล้วก็ลักออกครึ่งนึง
โด อืม
สินะเฮาก็มาออกครึ่งหนึ่งก็มาออกครึ่งหนึ่งก็ซื้อข้าวเด้ข้าวชาข้าวชาน
จะช่วยกันเนาะ โดยโดย ก็ช่วยกันหาเนาะ
เออช่วยกันหาพวกอะพวกกับพวกก็ลงวัดนะพอให้มื้อละ
แมนแมน
มื้อละแสนมาโคบกับคอย
อื มโดย
ซื้อข้าวซื้อน้ำก็เฮ้ยไปหาเงินออกออกช่วยๆกัน
อืม
เรือมาแล้วงานคอยเงินมาปันกันผู้ละสามพัน คอยก็คอยก็ไปลัดนัดซื้อปิ้งนัวปะซื้อปิ้งนัวแล้วก็
โดย
สั่งซื้อของกินมากินแน่
อืม
นึงบ่มีแนว
บ่มีแนวกิน
เออมาแรงสดไข่
ทอดไข่
อืม
ยังบ่เบื่อบ่ไข่นี่
มันบ่เบื่อ
บ่เบื่อเนาะ
อืม
ก็ถือว่าอาหารหลักๆของโปรดของเฮาเนาะ อืมข้าวได้หนึ่งแล้วบ่
ขอบริหนึ่งขอกินข้าวเจ็ดเอา
โอ้หนึ่งตอนเช้าแล้วว่าแลง
โดย
โดยโดยบ้าเนาะ อืม ดีแหละจังไดก็สู้ๆเนาะ
อืมสู้ได้ได้จิตใจได้นั่นแหละชาเออได้ห้องน้ำแล้วเขาก็จิตใจใจแข็ง้
โดยโดย โอ ไผสิเฮ็ดห้องน้ำให้นะ
โอ้ก็หามันได้ผูมาเห็ดนี่แหละเห็ดเห็ด
เฮ็ด
ห้องน้ำ
เฮ็ดอยู่ทางไหนนะ
ในผู้แดงทางนี้หัว
อืม เฮ็ดเอ้าคือบ่เฮ็ดอยู่แถวนี้เนาะ
นะผู้มาเห็ดนี่ผู้ว่าใกล้กอกว่าคือพื้นกัน้
โอ
พื้นก็ไปพุ่มเนาะ
อืม ฉันก็ไปเฮ็ดอยู่ชงพุ่นเนาะ
อืมเฮ็ดฟรีก็ได้เนาะ
ชงพุ่น แม่น
อืม
เพราะว่าไปเฮ็ดอยู่พุ่นก็บัดสิต้องได้เฮ็ดอยู่ในไหนา
อืม
บัดได้เสียไหนาอีกข้าวก็ได้น้อยอีกบัดนี้
อืม อืม เอาว่าต้องเฮ็ดแต่พี่เนาะ
แม่นแม่น อืมแม่นแม่นดีอกดีใจนำ
อืมดีใจ
สิได้อาบน้ำก็อยู่ในห้องน้ำ
อืม อืมจิตใจแล้วนะชาวเอ้ย
อืม แม่นสิบ่ได้ไปไกลเนาะ
อืม
โดยโดย
โดย
ดีใจนำ
จิตใจแล้ว
ดีใจบ่เดี๋ยวนี้
จิตใจให้แล้วนะชาวเอ้ยเออ
ดีใจเนาะอันนี้ก็ถือว่าใกล้แคมทาง
อืมใกล้แทบช้างหลาบ้านเลยเด้เพิ่นเพิ่นเอามาเมื่อน่ะเพิ่นเอานี่
อืม
จากเอียดเอิด
เพราะว่าอายนะเนาะเพราะว่ารถกับเจ้าก็เที่ยวไปเที่ยวมาตลอดเนาะ
อาย อืม โดยโดย
อืมโดยโดย อ้าเนาะ ใครดอก ขยันอยู่ ก็คือหยุ่ม ใส่โอ่งนี่ตลอดนะเนาะ
โดยโดย
อืม โดยโดย ขุนเนาะ แม่เลี้ยงของน้อง แดงน้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้น้องแดงน้อยเพิ่นไปใช้ฉะนะ
บ่จักจักผู้บ่ใจ
อืมเพิ่นบ่อยู่เนาะ
เพิ่นมาอยู่
อืมก็คือเจ้าก็เลยได้หยุ่มน้ำ
หนุ่มไว้ไว้นี่แหละ
อืมใช้ทางไว้เนาะ
ใส่กระชังไว้
โดยโดย ป้าทางน้องแดงน้อยเพิ่นก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะกับมื้อนี้ก็เลย แม่เป็นคนหยุ่มน้ำไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตักน้ำใส่โอ่ง ใครดอกน้ำเพิ่นนี่ก็คือบ่พืชเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าหยุ่มออก ไล่ลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็แองน้อยโพด พอได้แองน้อยๆนี่
เอ็งคนชื่อ
หืม
มึงคอยมาจู้กู
โอ้คือซื้อน้อยแท้จ้ะ
เอ้าคนชื่อน้อย
อืมใช้น้ำกินบ่
ไป เวลาอาบน้ำ
โอ้ยอาบน้ำก็น้อยโพดนี่ อืม หยุ่มน้ำนี่ต้องขึ้นเหยียบทั้งเทิงล้นนี่เนาะ
โดยโดย
ว้าพุ่น อันนี้กับผู้ใหญ่ใจะดีบ่เพิ่นซอยเข้ามา
เออ
อืมแต่เก่าไปเอาน้ำใช้จ้ะนี่
นี่เด็กอ่ะ
โอ้ดีแล้วมีน้ำเป็นของเฮาเองเนี่ยเนาะ ดีใจดีใจ
ดีใจแล้วแหละสาวเอ้ยได้กอกแล้ว
แมนแมน อ้าพุ่น
เพิ่นเพิ่นว่าว่า ปีหน้าสิปลูกหยังหัวสิปลูกบักแตงบ่
อืม
สิปลูกบักถั่วบ่เฮาอ่ะทำแรกสิปลูกเฮา
อืมแม่นปลูกแถวนี่เนาะ
ไอ้กอก เออปลูกพอ
น้ำไหนา
ปลูกพอได้เก็บกิน
แมน
ผักบัวเพิ่นก็ปลูกก็พอได้เก็บกินเพิ่นถามละเอียด
โดยโดย
เพิ่นบ่แม่ว่า ทำแรกนี่บ่ได้ปลูกหยังวะเพิ่นบ่ได้ปลูกแล้วกอกก็บ่มีเต็งว่ะ
โดยโดย
ถูกกินยากอะไรฮะว่ะ
แมนนะ
เออ
เนาะ คุณ ให้ดอกน้ำออกแห้งอยู่ หยุ่มจนเต็มพูนแล้วเนาะ
ใกล้เต็มไปเลย
อืม โดย
ได้หัวตาเนาะ
อืมก็คือเต็มแล้ววันนี้เนาะ
อืม
ว้าเพื่อนน้องแรงเพื่อนมานี่เพื่อนไม่ได้หนุ่มหยุ่มชัยแล้วบัดนี้เนาะ
โดยโดย
ปกติมีแต่เอื้อยแรงอัน
โดย
น้องแรงเพิ่น ตักน้ำ อืม คือทั้งน้องเพิ่นบ่อยู่นี่ก็ทั้งแม่เป็นคนหยุ่มใช่บ่
บ่ให้
อื
โดย
มดีแล้วเนาะ
อืม
หยุ่มน้ำอันนี้ของต้อนของผักเนาะ
สีเมื่อย ขอบใจเด้อ
โดยโดยเนาะหยุ่มน้ำมือเมื่อยเนาะเคยกินอยู่บ่ปลาตังโกนี่
เออ เคยอยู่นะสาวเอ้ย
อืมบ่มีก้างเนาะ
โดย
<laughs> กินได้ง่าย
คิดได้ง่าย
แมน คือ อีโป้หันกะทั้งน้องแดงเพิ่นมักเนาะ กะชื่อมาตอนเพิ่น
โดย
ดีใจบ่ที่มีผู้ใหญ่ใจดีแบบชื่อแบบไม่เซ็น
ดีใจแล้วนะสาวเอ้ย
ไม่แป้นให้เนาะ โดย
โดยโดย
ก็ถือว่าดีอกดีใจเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเดือเฮาเนาะ เพราะว่าทั้งที่บ่เคยแบบ ฮู้จักกันมาก่อนเนาะเพิ่นก็ยังช่วยเดือถึงขนาดนี้เนาะก็ถือว่าดีใจเนาะ
ดีใจนี่แหละใจแห้งแล้วนะชาวเอ้ย
โดย ดีใจแห้งๆโดย
ใจแห้ง
ถ้าสมมุติว่าถ้า ถ้าเฮาบ่ได้ขึ้นดังกะสีเนาะ ถือว่าบ่ได้เข้าผานี่ถ้าว่าอ่ามันบ่แม่นแบบยามผลเนาะถ้าว่า เพราะว่าเฮือนเก่านี่ก็อยากเซแล้วเนาะถ้าสมมุติว่า เฮาปลุกใหม่เลยนี่เนาะ ลมผลมาจังบ่ย่านก็ถือว่าคักได้เนาะ แต่นี่ก็ถือว่าขึ้นดังคาหรือว่าแอมผาเรียบร้อยแล้วเฮาก็ต้อง
โดย
มีแต่แค่ต่อเติมเฮ็ดเฮือนครัวหั่นบ่ อืม
โดย
สิได้ต่อเติมออกมาห้องนึงแต่ก็สิได้เฮ็ดเฮือนครัวนำบ่นี่
โดย
หรือว่าสิต่อแบบแต่เฮือนครัวออกมาบ่
เพราะว่าให้ต่อออกของครัวต่อออกไปหนึ่งข้าวน้ำแต่มันลมพลมันปิวผมมีบนอยู่
อืม ดีอกดีใจน้ำชะ
อืมจิตใจได้นะชาเอ้ย
โดยโดย
โดยโดย
ทางน้องแดงเพิ่นบ่อยู่อ่ะจังไรกะสิได้กลับก่อนเด้อซะเด้อ มือหน้ามือในสิแวะเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
โดยโดย
โดยให้มาอยู่บ่
ให้มาอยู่ที่ใจแล้ว
โดย อ่า มือหน้ามือในกะสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
โดย
โดยสบายดีไหม
สบายด
โดยเนาะอ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเว้ย
ี มาเชิญช้างพอไข่เด้อ
ทาง โดยโดยเนาะทางแม่น้องแดงเพิ่นก็ได้หยุ่มน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะเต็มหรือว่าไว้ล้างถ้วยล้างบวงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าที่อาบน้ำก็คือหยุ่มเอาไม้หรือว่าอาบอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางแม่น้องแดงเพิ่นก็ดีอกดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสิได้มีห้องน้ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ขนาดสาวบัวก็ยังดีใจนำแม่น้องแดงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าซื้อไม้มาให้ทาง น้องแดงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต่อเติมอ่าเฮือนครัวออกให้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทางแม่น้องแดงเพิ่นก็ถ้าว่าลมผลมาเพิ่นก็ย่านแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอ่า มันเซแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ แต่ก็ถือว่าแน่นอยู่หั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าดีอกดีใจนำ ครอบครัวของอ่า แม่น้องแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปอ่า ลงไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี